สวัสดีครับ อัปเดตสภาพอากาศเมืองไทย กันนะครับพี่น้อง กับภาพในคลิปนั้นก็คือภาพถ่ายแม่คะนิ้งหรือเหมยขาบนะที่เขาเรียกกันว่าเหมยขาบตามยอดผักยอดหญ้า ในเส้นทางขึ้นกิ่วแม่ปานหรือดอยอินทนนท์เนี่ยครับ ก็ตั้งแต่วันที่ 8 ถึงวันที่ 10 ธันวานี้ แล้วก็วันหยุดยาว 4 วัน สำหรับท่านใด ที่ชื่นชอบบรรยากาศใครอยากจะสัมผัสความหนาวเย็นก็แนะนำให้ไปที่ภาคเหนือกันนะครับ เพราะเหตุว่าช่วงเวลาดังกล่าวนั้นภาคเหนือตอนบน โดยเฉพาะ ฝั่งตะวันตกของภาคนะครับก็ยังคงจะได้รับอิทธิพลจากลมตะวันตกซึ่งพัดมาจากหิมาลัยนะครับก็ผ่านประเทศเมียนมา นำความเย็นความหนาวเข้าสู่ประเทศไทยในบริเวณดังกล่าว ก็เป็นอีกแรงหนึ่งครับใน เป็นปัจจัยหนึ่งนะครับที่ เสริมความหนาวเย็นจากมวลอากาศที่แผ่ลงมาจากจีนนะให้ภาคเหนือตอนบนมีอากาศหนาวเย็นต่อเนื่องไปอีกนะครับผิดกับภาคอื่นๆอุณหภูมิก็จะลดลงอีกเล็กน้อยในวันพรุ่งนี้นะครับ โดยในทางกลับกันนั้นตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปฮะมองไปอีกฝั่งหนึ่งอีกด้านหนึ่งของประเทศก็คือภาคอีสานนะฮะที่ เย็น พอๆกับภาคเหนือหรือที่ช่วงที่ผ่านมาก็มีความหนาวเย็นกว่านะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นมวลอากาศเย็นหรือเส้นความกดอากาศสูงนะก็เริ่มกลับถอยขึ้นไปฮะหรือก็จะมีกำลังอ่อนลงตามลำดับครับ อากาศก็จะเริ่มอุ่นขึ้นเล็กน้อยนะครับจากเดิมที่เคยหนาวกว่าภาคเหนือตอนนี้ก็คงจะอุ่นกว่าภาคเหนือแล้วครับแต่ก็ยังคงมีอากาศเย็นอยู่นะครับทางตอนบนของภาคอีสาน และโดยเฉพาะยอดภูฮะยอดภูยอดดอยของภาคอีสานนั้นก็ยังคงหนาวถึงหนาวจัด ว่ากันว่าความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นเนี่ยครับ ก็จะทยอยถอยไปจนถึง วันที่ 14 ธันวาคม 2563 และหลังจากนั้นคือวันที่ 15 หรือกลางเดือนธันวาคมเป็นต้นไป เขาก็จะกลับมาใหม่อีกครั้งนะฮะก็ต้องดูกันว่าใกล้ๆอีกทีครับว่าจะแรงเท่าระลอกนี้หรือไม่ครับพี่น้อง เพราะก็อย่างที่ผมบอกนะครับโมเดลพยากรณ์จะแม่นหรือใกล้เคียงที่สุด น่าจะไม่เกิน 5-7 วันถ้าเป็น 10 วันหรือมากกว่านั้นก็น่าจะเป็นมโนพยากรณ์ครับ เช่นกันครับกับตอนกลางของประเทศก็คือภาคกลางและก็ภาคตะวันออกรวมถึงพี่น้องกทมและปริมณฑลด้วยครับนับจากพรุ่งนี้วันที่ 9 เป็นต้นไปฮะธันวาคม อุณหภูมิก็จะเริ่มทยอยสูงขึ้นกว่าเดิมด้วยสาเหตุดังกล่าวข้างต้นนะฮะสิ่งที่จะตามมาที่น่ากังวลนะครับโดยเฉพาะพี่น้องกทมก็อะไรครับ ก็ในเมื่อลมหนาวแผ่วสงบลง นั้นก็คือสิ่งที่มันจะผุดขึ้นมาก็คือ PM นะฝุ่น PM 2.5 ที่ครับก็จะเริ่มฟุ้งกระจายท่ามกลางอากาศหนักและแห้งครับ แต่ก็คิดว่าทุกคนก็คงมีการเตรียมรับมืออยู่แล้วเพราะยังไงก็ต้องสวมหน้ากากอนามัยป้องกันโควิดอยู่เป็นนิจเป็นประจำอยู่แล้วครับ ซึ่งก็ระมัดระวังและดูแลตัวเองมากกว่าเดิมกันนะครับพี่น้อง สำหรับ พี่น้องภาคใต้นะครับตั้งแต่วันนี้วันที่8ธันวาคมจนถึงวันที่10ธันวาคมนะฮะช่วงบ่ายถึงค่ำฝนก็จะกลับมาตกอีกครั้งหนึ่งนะครับ เหตุเพราะว่าลมตะวันออกซึ่งทุกวันที่พัด ปกคลุมภาคใต้และอ่าวไทยก็จะเริ่มมีกำลังเพิ่มขึ้นฮะ ในระดับปานกลางนะฮะ ก็จะมีไม้มีมือแล้วครับหอบพัดพาเอาความชื้นบนผิวน้ำขึ้นมาบนบกหรือบนแผ่นดินฮะทำให้เกิดฝนตกได้ตั้งแต่ภาคใต้ตอนกลางฮะจังหวัดสุราษฎร์ธานีลงไปจนถึง ภาคใต้ตอนล่างนะฮะและสำหรับตอนล่างนั้นก็จะมีฝนตกมากนะฮะฝนตกเยอะในบางแห่งบางพื้นที่พี่น้องภาคใต้ก็เตรียมตัวเปียกกันอีกรอบนะครับ สำหรับบ่ายถึงค่ำนะฮะ หลังจากที่ฟ้าใสฝนหยุดมาแล้ว 3-4 วันที่ผ่านมานะครับก็น้ำคงจะเริ่มแห้งกันแล้วนะครับพี่น้อง ก็เตรียมตัวกันครับสวัสดีครับ